ครับสวัสดียามเช้านะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็หาโอกาสจังหวะเวลาระหว่างการเดินทางนะครับมาอัปเดตข่าวสารยามเช้าให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้รับทราบกันสักหน่อยนะครับ ก็เข้ากันมาแล้วนะฮะคือวันพุธเนี่ย ข่าวเกี่ยวกับการช่วยเหลือเนี่ยมันจะเยอะหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนวันนี้ก็วันแรกนะครับที่สภาจะเริ่ม อภิปราย พรก.กู้เงินนะจะอภิปรายพรก.กู้เงินจะมีกฎหมายกู้เงินเนี่ยน่าจะประมาณสี่ฉบับแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับวิธีการประชุมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อีกหนึ่งฉบับเอาง่ายๆว่าเป็นการอภิปรายพรก.กู้เงินนะครับ วันนี้ก็รอดูฝ่ายค้านทำหน้าที่และดูการชี้แจงจากนายก และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับวันนี้สภากลับมาดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ส่งทีมข่าวเนี่ยนะครับไปเกาะติดเช่นเดียวกันนะครับและถ้ามีเหตุการณ์มีความคืบหน้ายังไงเนี่ยก็จะได้รีบนำเสนอให้ได้รับทราบนะครับส่วนข่าวสารนะครับเมื่อวานนี้ประเทศไทยของเรารายงานผู้ติดเชื้อโควิดสามคนนะ สามคนแต่ว่าสามคนเนี่ยไม่ได้ติดในประเทศนะครับ คือเขาติดมาจากต่างประเทศคนหนึ่งมาจากรัสเซียคนหนึ่งมาจากคูเวต นะมาจากคูเวตสองรัสเซียหนึ่งรวมเป็นสามนะครับก็อยู่ในสถานที่กักตัวหรือที่เรียกว่า state quarantine ก็ไป ก็ไปตรวจเจอนะครับก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรกับคนในประเทศนะครับเห็นว่าล่าสุดเนี่ยไปเจอกลุ่มนักศึกษาไทยที่กลับมาจากซาอุดิอาระเบีย สามสิบกว่าคนน่าจะติดประมาณห้าคนเดี๋ยวรอยืนยันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอยืนยันแล้วกันจากการแถลงของสบคในช่วงประมาณสายๆวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ทราบผลนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยกระบวนการตรวจสอบโควิดของรัฐเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มาจากต่างประเทศนะกลุ่มที่สองก็คือเขาเรียกว่าการใช้มาตรการเชิงรุก กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ติดเชื้อในประเทศ ซึ่งจะถูกแยกออกเป็นสองกลุ่มย่อยหลักๆก็คือหนึ่งติดมาจากกลุ่มผู้ป่วยยืนยันและสองติดมาจากการไปพื้นที่เสี่ยงนะครับ นะก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ เอ่อนะนั่นหมายความว่าที่ติดในประเทศไทยไม่มีเลยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือติดกลับมาจากต่างประเทศ อืมนะ อันนี้เป็นเป็นเชื้อเป็นเรื่องของการติดเชื้อ ส่วนโลกตอนนี้เนี่ยน่ากลัวนะฮะน่ากลัว ศูนย์กลางการแพร่ระบาดตอนนี้ขยับไปอยู่ที่อเมริกาใต้ด้วยนะครับ ตอนนี้อันดับสองของโลกที่ติดเชื้อ สามแสน กว่าคนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใกล้ สี่แสน หรือยังนะครับก็คือบราซิลนะฮะก็คือบราซิลนะครับ ส่วนเบอร์หนึ่งยังเป็นอเมริกานะ ล่าสุดวันนี้เห็นว่าที่ชิลีนะครับชิลีเนี่ยติดวันเดียว สี่ห้าพัน คน นะครับก็อยู่ที่อเมริกาใต้คือศูนย์กลางตอนแรกนี่อยู่ที่จีนจำกันได้นะครับอยู่ที่จีนจากนั้นย้ายไปยุโรปจากนั้นขึ้นมาอเมริกาจากนั้นออกไปทางอเมริกาใต้ นะครับอินเดียก็ยังหนักอยู่นะครับอินเดียก็ยังหนักอยู่นะก็มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยของเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับส่วนเมื่อวานนี้ครม.ก็มีมติต่อพรกฉุกเฉินไปอีกเดือนหนึ่งนะ อีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนั่นนะครับนะส่วนเคอร์ฟิวเนี่ยเดี๋ยวสมช.ประชุมวันนี้นะครับคงมีการปรับเวลานะครับเคอร์ฟิวเดี๋ยวรอติดตามวันนี้นะ คงมีการปรับเวลาจะเป็นห้าทุ่มถึงตีสามหรือเปล่า หรือจะเป็นเที่ยงคืนถึงตีสี่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวรอดูแล้วกัน นะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน อ่ะทีนี้มาเรื่องของมาตรการเยียวยานะครับเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย มีมติอนุมัติ เงินกว่า สามหมื่น ล้านนะครับเกือบเกือบ สี่หมื่น ผมจำน่าจะ สามหมื่นเก้าพัน นะ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือ กลุ่มที่ประกอบอาชีพเปราะบางเดี๋ยวผมคูณเลยก็ได้นะ สิบสามล้าน คือทำข่าวเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย สิบ สามล้านคูณ สามพัน ใช่ครับ เมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.อนุมัติเงินเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเพื่อจ่ายให้คนเนี่ยสิบสามล้านคนนะครับสิบสามล้านคนที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะประกอบไปด้วย คนชราคนพิการและเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกขวบนะครับส่วนคนไร้บ้านไม่ได้ตังค์นะครับแต่ว่าจะมีมาตรการอย่างอื่นไปให้ความช่วยเหลือนะครับ สิบสามล้านคนสามกลุ่มนี้ก็จะแบ่งออกเป็นเด็ก เด็กประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น คนเด็กที่เกิดมาในครอบครัวคนจนนะครับต้องขีดเส้นใต้แบบนี้สองก็คือคนชราคนชราประเทศเราเยอะนะฮะบ้านเราเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับคนชราประมาณ เก้าล้านหกแสน คนเกือบสิบล้านน่ะ คนชราในบ้านเราเนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรเลยนะครับ แล้วก็คนพิการอีกประมาณสองล้านกว่ารวมเป็นสิบสามล้าน ก็คือจะได้เงินเนี่ยนะครับเดือนละพันบาท นับตั้งแต่เดือนพฤษภานะนับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎาแต่นี่มันจะผ่านเดือนพฤษภาแล้วเหลืออีกไม่กี่วันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนพฤษภากับมิถุนาก็จะทบกันจ่ายให้ สองพัน แล้วก็จ่ายอีก หนึ่งพัน ในเดือนกรกฎาคมเห็นไหมฮะ จะจ่ายอีก หนึ่งพัน ในเดือนกรกฎาคมสรุปก็คือ กลุ่มเปราะบางได้เดือนละพันนะครับพฤษภามิถุนากรกฎาคมนะครับ เอ่อได้เดือนละพันนะก็เด็ก ครอบครัวยากจนอายุไม่เกินหกขวบนะ แล้วก็ คนชรานะครับแล้วก็คนพิการ นะครับ อันนี้คือได้เพิ่มจากเบี้ยรายเดือนนะเบี้ยรายเดือนที่ได้อยู่แล้วเนี่ยก็ได้ปกติ นะ เบี้ยรายเดือนที่ได้กันอยู่แล้วก็ได้ปกติทีนี้มีคนถามเข้ามาเยอะ ว่าแล้วคนพิการคนชรา แล้วเด็กเนี่ย ถ้าได้มาตรการเยียวยา ห้าพัน ได้เกษตรกร ห้าพัน เนี่ย จะยังคงได้อยู่ไหมไอ้ สามพัน ใหม่เนี่ยนะครับ เจตนารมณ์ของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เขาอยากให้ได้นะครับ เขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยเป็นกลุ่มพิเศษ เป็นกลุ่มพิเศษ ไม่ได้วัดเอาจากการประกอบอาชีพต่างๆเป็นกลุ่มคนที่น่าเห็นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากให้ได้ แต่เดี๋ยวเนี่ยกระทรวงพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาจะไปคุยรายละเอียดกับกระทรวงการคลังอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จะรับฟังเสียงจากโซเชียลเสียงจากโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ถามคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าคนชรากับคนพิการเนี่ยที่เขาได้เงินเยียวยา ห้าพัน ทั้งจากกระทรวงการคลังก็ดีหรือไปได้จากกระทรวงเกษตรก็ดีเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมคิดว่า คนพิการกับคนชราเนี่ยควรได้ สามพัน นี้ซ้ำซ้อนไหมอืม ช่วยตอบหน่อยครับรัฐบาลเขาดูอยู่คือตอนนี้ คือคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าคือเขาใช้หลักการแบบนี้ว่า เพราะมันเป็นเงินกู้เขาต้องรับฟังเสียงของคนทุกคนเพราะทุกคนร่วมกันเป็นหนี้ นะเพราะทุกคนร่วมกันเป็นหนี้ เขาก็บอกว่าด้วยความตั้งใจของรัฐบาลเนี่ยอยากให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ซ้ำซ้อนนะ ได้หลายต่อนะ นะเขาอยากให้ได้หลายต่อ คือตอนนี้หลักเกณฑ์ของเขาก็คือจะให้ให้ได้นั่นแหละให้ซ้ำเลยให้ซ้ำเลย แต่เดี๋ยวเขาจะไปหารือชัดๆแล้วก็ฟังเสียงโซเชียลไง เขาจะหารือชัดๆแต่เบื้องต้นเนี่ย เทน้ำหนักไปในที่ทางได้นะครับ นะ นะเทไปในทางได้คุณผู้ชมคิดว่าสมควรไหม ถ้าถามผมนะผมก็คนไทยคนหนึ่งอ่ะผมเขียนว่าสมควรอ่ะ ผมเห็นว่าสมควรได้ผมคิดว่าควรได้ซ้ำ นะ คือคำว่าซ้ำที่นี้มันไม่ใช่ซ้ำสิบสามล้านนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นคนเนี่ยนะ อันนั้นไม่ซ้ำซ้อนอยู่แล้ว เพราะเด็กมันไปขอเงินเยียวยาเกษตรขอเงินเยียวยาคลังไม่ได้อยู่แล้วอันนี้จะเป็นการได้ครั้งแรกนะ ส่วนคนชราคนพิการเนี่ยถามผมผมคิดว่าสมควรได้อีก สามพัน เพราะอะไรผมมองสองอย่าง หนึ่งก็คือเอาละเหตุผลของความยากลำบากเป็นกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มพิเศษก็ว่ากันไป สองมันเป็นอย่างนี้ คือถ้ากระทรวงการคลังกับกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยนะ ยังคงถ้าต้องไปตรวจนะว่ามันซ้ำซ้อนหรือไม่กับคนที่ได้เงินเยียวยา ห้าพัน กับเงินเกษตร ห้าพัน เนี่ยนะครับมันจะเสียเวลา แล้วเดี๋ยวไปตรวจกันเนี่ยนะครับจะตรวจผิดๆถูกๆแล้วมันจะช้า จะทำให้คนอื่นเขาพลอยไม่ได้ไปด้วยเพราะมันติดบ้านเราก็อย่างที่รู้นะครับทำกันมาหลายกลุ่มเนี่ยนะครับค่อนข้างมั่วเดี๋ยวมั่วแล้วช้าไม่ทันจ่ายสักที เดี๋ยวคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้มันจะมั่วไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าสมควรได้ มันก็จะมีสองเหตุผลว่าอ่ะเพราะเป็นกลุ่มพิเศษเพราะป้องกันความมั่วที่จะเกิดขึ้น จ่ายเลย เห็นไหมนี่คุณผู้ชมแทบทั้งนั้นเลยนะครับบอกว่า คนแก่คนชราคนพิการควรได้ซ้ำซ้อน อืม ควรได้ค่ะเพราะคนชราบางคนก็ไม่ได้เงิน ห้าพัน นี่ครับ อันนี้แทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุณผู้ชมบอกว่าสมควร เอาพี่รัชดานะครับพี่รัชดารองโฆษกรัฐบาลที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยหรือว่าทีมงานหรือรัฐบาลดูอยู่นะครับได้ยินไหมครับว่าพี่น้องประชาชนที่เขาดูผมอยู่เนี่ย นะครับห้าหกพันคนตอนนี้นะครับ ทำโพลได้เลยว่ากันง่ายๆเขาบอกว่าคนชราคนพิการควรได้ซ้ำซ้อนนะครับ นั่นหมายความว่าคนชราคนพิการเนี่ยมีบางคนนะมีโอกาสได้สามเด้ง มีโอกาสได้สามเด้งขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเด้งที่หนึ่งก็คือเบี้ยรายเดือน เด้งที่สองก็คือ ห้าพัน บาทที่ลงไปก่อนหน้านี้ถ้าท่านได้ เด้งที่สามก็คือเงินกลุ่มเปราะบางอีกเดือนละพันรวมเป็น สามพัน บาท นะครับรวมเป็น สามพัน บาท ท่านก็จะได้ทั้งเบี้ยประจำของท่าน ได้ทั้งเงิน ห้าพัน สามเดือนและเงิน หนึ่งพัน บาทอีกสามเดือนนะครับ เนี่ยทุกคนบอกว่าสมควรได้หมดเลยนะครับ แล้วคนที่ตอบมาก็บางคนก็ไม่ได้เป็นคนพิการนะครับไม่ได้เป็นคนชราแต่ประการใด นะโอเคนะโอ้โหนี่เป็นฉันทามติเลยนะครับ ของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ขอบพระคุณมากนะครับที่ที่ร่วมมือเวลาผมถามอะไรไปเนี่ยคือมันจะได้ไปต่อได้นะสรุปว่าคือรัฐบาลเนี่ยเขาก็อยากให้ได้นะ แต่เดี๋ยวเขาจะให้ ให้กระทรวงการคลังกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยไปคุยกันอีกนิดนึง แล้วเขาบอกว่าเขาจะฟังเสียงโซเชียลเพราะมันเป็นเงินกู้ต้องฟังเสียงชาวบ้านประชาชนด้วยแต่ผมดูแล้วทุกคนบอกว่าสมควรได้ซ้ำซ้อน นะสมควรได้ทั้งสองเด้ง ชัดเจนมากๆครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะกลุ่มนี้จบผมคิดว่าเดี๋ยวผมตามให้นะจะตามบี้ตามจี้ให้จ่ายให้เร็วที่สุดอย่าเงอะงะอย่าช้าเหมือนประกันสังคม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ควร ก็ควรไป ดูตัวอย่างจากกระทรวงการคลังดูตัวอย่างจากธกสดูตัวอย่างจากประกันสังคมว่ามันช้าขนาดไหน นะเอามาปรับปรุงการทำงานด้วย โอเค โอเคนะกลุ่มเปราะบางชัดเจนมากสมควรทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้มากันที่ กลุ่มเอ่อ เราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ ตอนนี้ใครที่ ยังไม่ได้บอกว่าทบทวนสิทธิ์รอการตรวจสอบอยู่ท่านไปกรุงไทยอย่างเดียวนะครับนะดีที่สุดธนาคารกรุงไทยผมคงพูดได้ไม่ใช่ผมคงพูดได้เท่านี้แหละผมยืนยันว่าต้องเอาตามนี้เพราะว่าเพราะว่าการรับเรื่องร้องเรียนนะเขาจะปิดรับเนี่ยวันศุกร์นี้แล้วนะครับเขาจะปิดรับวันศุกร์นี้แล้ว นะก็รีบไปกันเสีย แต่การจ่ายเงินเขายังไม่ได้ปิดจ่ายนะเขาแค่ปิดรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยวันศุกร์นี้ก็ไปให้เรียบร้อยส่วนคนสีเหลืองก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยผมดูหลายๆท่านเงินก็ทยอยเข้าเรื่อยๆแล้ว นะครับงานนี้เราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังเขาบอกว่าก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันผมไม่ทิ้งคุณผู้ชมแน่นอนนะครับจะตามให้ได้อย่างแน่นอนนะฮะจะตามให้ได้อย่างแน่นอน อันนี้มาตราเอ้ยอันนี้เราไม่ทิ้งกันนะครับส่วนเกษตรกรตอนนี้เขาจ่ายไปแล้วประมาณห้าล้านคนนะ เอ่อเขาบอกว่ากลุ่มแรกเกษตรกรเนี่ยจะจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันศุกร์นี้ประมาณเจ็ดล้านคนศุกร์นี้เจ็ดล้านคน ขอบคุณธกสมากเสาร์อาทิตย์บอกว่าก็จะทำงานก็จะจ่ายให้ให้ครบสิบล้านคนภายในสิ้นเดือนนี้นะครับส่วนพี่น้องเกษตรกรคนไหนที่ ไม่ได้มีบัญชีอ่ะคุณพี่น้องไปตรวจสอบด้วยนะธกสแจ้งผมมาเนี่ยนะครับ มีกว่า สี่แสนแปดหมื่น คนนะครับไม่มีบัญชีนะครับ เงินน่ะได้แล้วแต่ไม่มีบัญชี รีบไปติดต่อธกสเลยด่วนลูกหลานคนไหนดูให้พ่อให้แม่ด้วยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเรื่องพวกนี้นะธกสก็ไปติดต่อให้เรียบร้อยรอบ ส่วนเมื่อวานนี้ครม.มีมตินะครับ เอ่อ ข้าราชการที่ ข้าราชการทั้งประจำลูกจ้าง แล้วก็บำนาญนะข้าราชการประจำลูกจ้างแล้วข้าราชการบำนาญ ไม่ได้นะครับถ้าเป็นเกษตรเนี่ยไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินเกษตรนะเพราะถือว่าท่านมีเงินของเงินเดือนอยู่แล้วของรัฐบาลเอ้ยของราชการอยู่แล้ว นะครม.มีมติออกมาว่าไม่ได้ชัวร์แล้วนะครับไม่ได้ชัวร์แล้วแล้วก็ ใครที่ได้ไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าธกสเผลอโอนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปหักเงินเดือนนะ <laughs> วุ่นวายเอ้ยวุ่นวายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปหักเงินเดือนนะครับข้าราชการคนไหนที่เป็นเกษตรแล้วได้เงินไปเดี๋ยวเขาจะไปหักเงินเดือนโอเคนะฮะ วุ่นวายมากเลยนะครับเนี่ยนะ เอ่อส่วนกลุ่มล้านเจ็ด เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้านะ กลุ่มล้านเจ็ดรอสัปดาห์หน้ามาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์นี้ยังไม่มีการพูดถึงเลยนะครับรอสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกับกลุ่มตกหล่นที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกประมาณสองล้านสี่แสนคนนะอีกประมาณสองล้านสี่แสนคนอันนี้ก็รอสัปดาห์หน้าเหมือนกันผมตามให้ทุกกลุ่มนะครับ ทีนี้มาดูประกันสังคม ผมเหนื่อยใจที่สุดละนะผมเหนื่อยใจจริงๆตอนนี้สำหรับคนที่ ไม่ผ่านหรือยังไม่มีความคืบหน้าเลย เขาให้ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือที่สำนักงานใหญ่ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นวันเวลาทำการนะครับ นะ เขาทำได้เท่านี้เลยนะครับ ห่วยมาก นะคือเวลาผมอ่านข่าวเนี่ยผมอ่านของกระทรวงการคลังเออมันก็มีความคืบหน้าของมันไป กระทรวงเกษตรก็มีความคืบหน้าของเขาไปกระทรวงพมก็มีความคืบหน้าของเขาไป นะแต่ประกันสังคมเนี่ยห่วยมาก ใครที่มันยังไม่ได้ก็ต้องไปติดต่อที่ประกันสังคมเท่านั้นนะครับ แล้วไปติดต่อก็ไม่ใช่ว่าจะได้แล้วประกันสังคมก็ดูแลไม่ครบทุกกลุ่ม อย่างคนที่ถูกลด วันทำงานเนี่ย รายได้เขาลดลงเนี่ยนะครับประกันสังคมก็ยังไม่มีมาตรการอะไรเลยที่จะไปดูแล นะ และที่เขาเรียกร้องกันมาว่าประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่เป็นเกษตรกรเนี่ย ควรได้เงินเยียวยาเกษตรด้วย เพราะประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับมันเป็นเงินเก็บเขา นะ ผมพูดนะเวลาคนถามเรื่องประกันสังคมผมพูดได้เท่านี้นะฮะก็คือ ถ้าท่านยังไม่ได้ท่านต้องไปยื่นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคม ไอ้ที่เขาบอกว่าให้ส่งเรื่องทางไปรษณีย์เนี่ยนะครับถ้าท่านอยากทำท่านก็ทำนะครับแต่ผมคิดว่ามันมัน มันล้าหลังมากนะจนคนบอกว่าสมชื่อหม่อมเต่าอ่ะเต่าสมชื่อจริงๆ ประกันสังคมนี่ห่วยแตกมากต้องพูดกันตามตรงนะครับ นะ ให้ผมพูดอะไรอ่ะผมก็พูดได้เท่านี้แหละว่ามันห่วย แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยผู้ช่วยรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยจะเปิด inbox ให้คนไปส่งข้อมูล และจะพาไปที่ประกันสังคมสำนักงานใหญ่อะไรก็ไม่รู้คือมันดูแบบไม่มืออาชีพเลยอ่ะไม่ใกล้เคียงเลยนะเหมือนทำของเล่นน่ะ นะผมก็ไม่อยากหงุดหงิดตั้งแต่เช้านะครับคุณผู้ชมครับกราบขออภัยด้วยคือประกันสังคมเนี่ยพูดชื่อนี้มาทีไรนี่นะครับต้องเปลี่ยนรัฐมนตรีและคณะทำงานเท่านั้นเอา ต้องเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีและคณะทำงานเท่านั้น เขาไม่มีขีดความสามารถพอที่จะทำงานนี้ ชัดเจนนะครับ นะชัดเจนนะ หน่วยงานอื่นเนี่ยผมไม่เคยไปบอกว่าเขาต้องเปลี่ยนเจ้าหน้าที่เปลี่ยนคนนะครับ คือมันจะผิดพลาดบ้างจะมั่วบ้างบ้างจะมั่วไปบ้างเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามธรรมชาติมันแล้วก็หาทางแก้ไขแต่ประกันสังคมนี่ไม่ไหวละครับ ต้องเปลี่ยนเท่านั้นมีหลายคนบอกผมว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยมันจะไม่ดีนะ มันไม่ดีแล้วครับมันดีไม่ดีมันก็ไม่ดีอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ประกันสังคมเนี่ยมันต้องดูแลคนอีกไกล เดี๋ยวจะมีคนมีปัญหาการทำงานตกงานโดนลดวันทำงานโดนอะไรอีกมากมาย อาจจะกินเวลากันไปปีสองปีนะครับสำหรับ ผลพวงของโควิดที่จะเกิดขึ้นกับคนทำงานเนี่ย รีบทำเสีย นะรีบเปลี่ยนนะผมพูดได้เท่านี้แหละผมไม่มีความเชื่อมั่นอะไรกับท่านอีกต่อไปอะนะครับ ผมไม่มีความเชื่อมั่นเลยนะอันนี้เรียนตามตรงนะครับไม่ได้ดูถูกไม่ได้โจมตีไม่ได้ดูแคลนแต่ท่านต้องส่องกระจกดูตัวเองเยอะๆนะครับ ว่าท่านเนี่ยนะครับแบกความหวังของคนในระบบประกันสังคมเนี่ยสิบกว่าล้านคนเนี่ยนะครับ แล้วท่านทำได้เท่านี้ ท่านเปิด inbox อ่ะ Facebook อ่ะทำได้เท่านี้ นะ นะครับผมชัดเจนครับประกันสังคมเนี่ย สงสารก็สงสารนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำหน้าที่สื่อก็เป็นกระบอกเสียงตอนนี้ผมเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวคนทำงานอย่างเดียวเลยนะครับ นะเรียกร้องเลย ต้องเปลี่ยนครับ ย้ำไม่ใช่การเปลี่ยนม้ากลางศึกศึกของคนในระบบแรงงานเนี่ยยังอีกยาวไกล เพราะกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นจะกลับมาเนี่ยนะครับดีไม่ดีปีสองปีสามปีไม่รู้กลับคืนมาหรือเปล่านะเปลี่ยนเช่นตั้งแต่วันนี้อย่าให้ทนทรมานกันไปอีกปีสองปีสามปีเลยครับกราบแล้วครับนายกครับเห็นบอกว่าเสร็จนี้จะปรับครม.เนี่ยนะครับเอากระทรวงแรงงานก่อนเลย คืองานนี้ไม่มีการเมืองนะ ไอ้ที่ประเภทไปจะไปปรับครม.กันในมุ้งนั้นมุ้งนี้แย่งชิงตำแหน่งกันเนี่ย อันนั้นไม่อยากจะพูด แต่อันนี้มันกระทบกับชาวบ้านมันควรทำเป็นกระทรวงแรกเลย เนี่ยฝากนิด้าโพลฝากซุปเปอร์โพลฝากโพลอะไรก็ตามแต่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้คุณลองไปถามดูสิ ทำโพลแบบตรงไปตรงมานะลองไปถามดูสิ ว่าประชาชนคิดยังไงกับกระทรวงแรงงานว่าประชาชนอยากให้เปลี่ยนรัฐมนตรีแรงงานออกหรือเปล่าลองไปถามดูสิครับ ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ นะครับ อ่าโพลลองไปถามดูนะ ท่านให้นายกไปทำโพลดูสิ ให้สมชไปทำโพลดูสิ ไม่ไหวแล้วครับ วันหนึ่งก็บอกว่าคอมเก่าออนไลน์ไม่ได้ วันหนึ่งก็บอกให้ส่งจดหมายวันหนึ่งก็เปิด inbox Facebook อะไรอ่ะ นะ อะไรของคุณเนี่ยคุณเล่นคุณนึกว่าคุณเล่นกับทำงานอยู่ที่กับคนห้าคนสิบคนเหรอครับ นะคนสิบกว่าล้าน บอกคอมเก่าออนไลน์ไม่ได้บอกให้ส่งจดหมายบอกให้เปิด inbox อะไร นะครับอะไร อะไรครับคุณ เปลี่ยนนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนนะ คนสิบกว่าล้านจะทรมานอยู่แบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก นะผมไม่เชื่อว่าจะดีขึ้นนะ เพราะผมดูมาสามรอบแล้ว ตั้งแต่รอบคอมเก่าแล้ว รอบคอมเก่าเสร็จมารอบจดหมาย ใครเขาต้องส่งจดหมายกันนาทีหน้าสิวหน้าขวานแบบเนี้ย และสามก็คือ เปิด inbox Facebook เอาเข้าไปครับ หากันเข้าไป คอมเก่าเปิดจดหมายเปิด inbox Facebook หากันเข้าไปครับพี่น้องอืม หากันเข้าไป อืม นึกว่าบริหารงานสามบาทสิบบาทเลยครับเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วครับพวกคุณเนี่ย นะครับไม่ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับแต่ถ้ามันไม่ไหวอ่ะมันก็มาอวยกันไม่ได้เพราะว่า ชาวบ้านเขาลำบากสิบกว่าล้านคนเนี่ย นะ ครบแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้ยนะครับจะเก้าโมงแล้วผมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะเพิ่งออกมาจากสถานีนะครับ กินข้าวเช้าหรือยังครับท่านยังไม่ได้กินเลยครับ ยังไม่ได้กินเลยกว่าจะได้กินก็นู่นแหละสิบ สิบเอ็ดโมงนู่นแหละข้าวเช้าผมอ่ะ นะครับ เออช่วงนี้ข้าวเย็นก็ไม่กินนะข้าวค่ำอ่ะ นะ ก็คือมันอ้วนเกินไปแล้วนะเดี๋ยวถ้ามันกินไปเรื่อยๆมันจะอ้วนไปมากกว่านี้แล้วมันจะเอาไม่อยู่ นี่เล่าให้ฟังหน่อยเพราะนั้นเนี่ยก็ ก็ ก็ต้องยับยับยั้งไว้บ้างเดี๋ยวมันไปไกลมันอ้วนเกินไปเนี่ยมันจะเอาลงไม่ได้ นะอืม โอเคนะครับโอเคนะแล้วแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่นะกดนี่ไว้แล้วกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายคุณผู้ชมครับ จากนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเวลาผมไลฟ์เนี่ยผมจะไลฟ์ทั้งเพจทั้ง YouTube นะ คุณผู้ชมก็ไปกด Subscribe ใน YouTube ไปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับกดกระดิ่งอะนะ ก็ได้ดูทั้งสองทางเลยสะดวกทางไหนก็ เอาตามสบายนะครับแต่ฝากกดให้หน่อยแล้วกันนะครับเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะ แต่ตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ